เตรียมมาหมดแล้วพี่
มักสาวใด
พูดไปงั้นทำไม
มักสาวใด
อะไรอีก
มักสาวใด
อะไรอีก
พี่แม็กมักสาว
สาวได้
มักสาวบิว
บัวละ ก็เป็นทัวร์
แล้วก็เอาตัวกิบอลน่ะเล่นบอลมาใส่นี่
เสียงไม่อยู่ด้วยไทย เสียไม่ได้เลยโต นั่งกินหมูกระทะเลย กินจนมันเศร้าตก สื่อว่าไม่เพิ่มไปเรื่อย ไม่เพราะว่ากลัวไฟมันดับเราต้องต่อไฟตลอดไง ไม่ได้จะอื่นหาอะไรทำได้
โอเค คนของไปไม่ได้คนโต
พี่โอเอ้ยเขามาหรอบอก บอกไอ้ไหนเว้นแจกแฟนเขา
จะกินน้ำแดงวะ
กินเอาสิ
อ้าว ขอบคุณค่ะ
เราแกล้งพี่คนนี้เดี๋ยวมาพี่คนนี้เพื่อนหลับตาไม่ได้เราแกล้งพี่เพื่อน
พี่ชื่ออะไร
อันนั้นไก่มาใส่หมดเลย
ลองให้พี่เขาหลับตาให้ดู พี่ครับหลับตาให้อ่าน
หลายคนน่ะไม่เล่นนะ
พี่เขามีความสามารถพิเศษ แล้วยิ้ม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 
ตา
ถ้าเรานอนน้อยอ่ะ หน้าข้างนึงเราจะ
พี่เป็นอะไรอ่ะ
โรคอะไรใบหน้าอ่อนแรง
โอเคเยี่ยมเลย
ก็อยากกินโค้กกันเลย
คนกินตะเลมีคนกินตะเลด้วย
นี่ล่ำไปใส่
ไปส่งแฟน
อ๋อ ส่งผู้บ่าว
ไอ้กินโมกันเกลือเลย ไอ้ไม่ง่ายเลยไอ้กินโค้กเวลาเกี่ยวก่อน
สั่งไหม
เตรียมมาหมดแล้วพี่
มักสาวใด
พูดไปงั้นทำไม
มักสาวใด
อะไรอีก
มักสาวใด
อะไรอีก
พี่แม็กมักสาว
สาวได้
มักสาวบิว
บัวละ ก็เป็นทัวร์
แล้วก็เอาตัวกิบอลน่ะเล่นบอลมาใส่นี่
เสียงไม่อยู่ด้วยไทย เสียไม่ได้เลยโต
นั่งกินหมูกระทะเลย กินจนมันเศร้าตก สื่อว่าไม่เพิ่มไปเรื่อย
ไม่เพราะว่ากลัวไฟมันดับเราต้องต่อไฟตลอดไง
ไม่ได้จะอื่นหาได้เข้าได้
โอเค คนของไฟไม่ได้ฝนตก